สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมักไฟครับสำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมา จับปลาคือเก่าครับพี่น้องจับปลาข่อนเนาะนี่บัวเก่าแล้วครับนี่ ขันคู่สาเดี๋ยวเปลี่ยนกันจับกับไอ้กรนะครับ ไอ้กร
ครับ
เป็นยังไงเอ่ย ถ้าเบิ่งกันพี่น้อง
ที่เก่า
ขี้เก่า
อืม
มือสอง <laughs> มือสองมือสามมือสี่จักมือได้แหละพี่น้องน่าจะมาปิดท้ายเพิ่นเนาะ
จอ
เขาหน่อยโอ้หลุดมือจ่อยพุ่นหลุดมือ
ก่อนนะ นี่ ได้แล้ว
โอ้ดินเลยทาไปทาอยู่ตั้งนาน
อืม
มาเปลี่ยนไอ้ก่อนแล้วจับก่อนนะครับ เอาถังมานำในละอายอยู่ตั้งหลัง นั่นๆไปเก่งในแต่หัว นี่ตัวบักง่ายนี่
โอ้ตัวใหญ่นะ
กระเดิดกระเดิด
กระเดือด
เอาไม่อ้าย พี่ไหมกระเดิด
กระเดือด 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 เก่ง กระเดือด
โอ้ เฟียง
อืม
เคลียร์มึงน้ำข้างๆนั่นนะมันจะมีปลา
อืม
กัดกระเดือกแต๊บแต๊บแต๊บนี่คนตัวหนึ่ง นั่นแม่ปลาแม่ปลาดุกมันปลาหยังนั่นเออนั่นเออ
ปลาดุก
ถือจ่อยลงน้ำแล้ว นี่ตัวหนึ่งตัวนี้
ไอ้
เออนี่หันแหละ
เนี่ย
มือเศร้าเอานะมาเศร้ากวาดไปจังซี่ เออกวาดไป นั่นเห็นบ่ นี่ตัวหนึ่งก็มีแหละ เอาบ่ได้จ่อยบ่
นี่
มันจะหาง นั่นๆ
ตัวกิ่ง พุทธ
นั่งโดนๆก็สิปวดขาปวดเอวจักหน่อยครับ ก็เลยได้เปลี่ยนกันจับ โอ้ย้อนลง
เก่ง
ขา นั่งโดนๆพักก่อนก็ได้
อืม กระเด็นกระเด็น โอ้โหตอนนี้ไป นี่มันตรงตัวเลย ที่ไหนก่อน
ปวดขา <laughs> ไปนั่งพักกันไป สวัสดีครับ มาลุยต่อไอ้กรเด้อครับพี่น้อง เปลี่ยนกันจับ หนึ่งเมื่อยก็ไป ให้ทาย ให้เป็นตากล้องนะเปลี่ยนกันลงนะพี่น้อง จั่งสิได้รีแลกซ์แหน่จักหน่อย บางท่านเพิ่นก็อยากว่า อยากเบิ่งบ่าวกรจับ บางท่านก็ว่าอยากเบิ่งบ่าวต้นจับจั่งซี้นะพี่น้อง เปลี่ยนกันจับเด้อครับ มานำกัน ถ้าลางเที่ยมี2 EP จั่งซี้เนาะเราก็ EP ละคนจั่งซี้นะอ้าย EP ละคน ถ้าลางเที่ยก็เมื่อยก็เปลี่ยนกันผู้ละครึ่ง ผู้ละครึ่งทาง มันไหลลงมาคืนตัวนี้
มันเยอะจัง
แป๊บเดียวแหละมันไหลลงมา
ได้เยอะเหมือนกันปลา
ได้เยอะอยู่ ตอนแรกก็คิดว่าแต่สิบ่มี
มันมุดใต้ดินใต้โคลน
ปลาดุก ก็คือมันอันนี้หรือเปล่า
มันเยอะจับยาก
ไปเลย
ไปนู่นเลย
อยากไปจับที่หลังเราก็ได้ ปลากระเดิดอยู่สูงๆพี่ปลาเค็งกันนี่
นี่ตัวนี้
ไป
นั่น
มันโดดขึ้นมาพี่บ่
นี่นั่นนั่น
เนี่ยนะ
จิบจิบจิบอยู่
ปลาคอน้อยโอ้ยอยู่ห้อยตีนเลย <laughs> ก่อนเหยียบตี ปลาเค็งปลาเค็ง โอ้ปลาเข็งใหญ่ อยู่หัน อันนี้มากับแม่กับพี่สาวด้วยครับมานำกัน4คน
กับหนึ่งตัว
กับอันดุกดิกตัวหนึ่ง หาคนละแก่ฟังแก่ไหหน้า ไม่อยากขันอีกแต่ไอ้น่ะมันยังหลายไหม ขันคู่ไหม คนไหนมันยังหลายอยู่เด้ จับยาก
ขันอีกเหรอ
ขันคู่อีกจักขันก่อนก็ได้ น่ะมันไหลมา เดี๋ยวขันคู่แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง น้ำมันไหลมาเนาะแป๊บเดียวพี่มันไหลมาสิละ โอเค โอ้นี่แม่เรา กลมๆเงยๆอยู่เพิ่นครับ เห็นแต่หลังกุมุมกุมุมอยู่เพิ่นพี่น้อง ครับสาวลาดบานหน้า มาลุยต่อครับ นี่อ้ายอยู่ในพี่
มันดิดใส่กันมัน
โอ้
ดีดอยู่มันดีดอยู่
โอ้พี่
โอ้
โอ้ปลารสก็มี
โอ้โอ้นู่นนู่นกองนู่นมาเดียว
โอ้
นู่นนู่น เต็มเลยเต็มเลย
โอ้ กอง <laughs> ปลารสนี่อ้ายปลารสเห็นบ่เคยเห็นบ่นี่ปลารส
ไม่เคย
โอ้ยเนี่ย
ลองก็ได้
นี่จะให้ดูนี่ ถ้าหายากนะเนี่ยทางบ้านเราเนี่ย ให้ดับไปใส่เบิดเลย มาเบิ่ง
มันไปลงเองมึงเลย
พี่ อยู่อุ้ย
มึงไปกองตรงนั้น
ยุบยับยุบยับอยู่พี่ อุ้ย เอาหวิงมาส่วนนะเด้เนาะ คุณแม่ นี่พี่น้องปลาดุกก็มีโอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเกินกันอันตราย
ดีกว่าดุก
ปลาดุก นั่นน่ะ นี่
ปล่อยไปก่อน
สองตัว สองตัวไปแล้วปลาดุก
ไปเจียงดู เอาวิ่งซ่อนกระดาษเจียงนี่เถอะ
นั่นน่ะเนี่ยสิวิ่งไปอยู่ที่ไหน วิ่งอยู่กับสาวนั่น ปลาดุกเนี่ย โอ้ยหลายตัวตัวนี้ปลาดุก โอ้ยมีแต่ปลาดุกเลยตัวนี้อยู่ข้างล่าง นี่น่ะ นั่นน่ะ โอ้ยดีสิต้มเข้าตาข่อย
ต้นแปลกจัดขึ้นกับมือ
ปลาดุกมันดีดสิต้มใส่ตาข้างหลัง กินนะโอ้ยปลาเข็งเนี่ยบอกไง โอ้ยปลาเข็ง เราจะเอาปลาดุกขึ้นมาก่อนนี่ไม่สิเดินนะ ไม่ได้ไม่ถนัดเว้ย
เป็นขนาด
หาหมองเขาดีๆกัน ตัวใหญ่
งูไปดูมาเดี๋ยว
ลงแล้วไปลงบวกไงกันซะ นู่นนะปลาเข็ง แม่ซ้ำฟ้ามืออันดา ค่อยยองมือพี่น้อง ย่านปลาดุก
ปลาดุก
<laughs> เดี๋ยวให้มันไปประทันเบิดเนาะ ว่าแล้ว
นี่ปลาดุก
พี่ นั่น เห็นบ่เห็นปลาดุกบ่
มันเป็นยังไง
ห้ามเก็บเอาปลากระเดือดนะพี่น้องแม่ใหญ่แห้งเลย ไอ้หน้าเราว่าเอาไปลาบสู้เบิ่งแหน่ อยากอันกินลาบปลากระเดือดว่าซั่น เดี๋ยว ให้ลุงหนักอันเล่าอันลาบให้เบิ่งเด้อใหญ่ พี่นะ แม่นลาบกับก้อยมันอันคล้ายๆกันบ่ครับก้อยที่เขาไปเฮ็ดแบบว่า
นะครับ
ก้อยปลาไหมครับก้อยปลาดิบจังซี่นะ กินกับอัน พี่อ้ายอยู่พี่ กับอันนี้ยังก็ได้ยอดผักกระโดนนะครับ
โอ้ถูกหมด
อิหยังงัว มาตกมันดอกมันนี่งัว
มันตกมันนะ
<laughs> มันนั่นงัวตกมัน งัวมันเอิ้นหาลูกมันไอ้ก่อนแล้วว่ามันตกมันหรือเปล่า มันห่วงบ่เศร้าบ่อ้าย <laughs> นั่นแหละไม่ตั้งหลังเจ้า
มาเร็ว มันกินน้ำ
มันกินน้ำสิให้จังได
กินน้ำ
เอากินซะ พี่ไอ้ ปลากระเดือกน้อย
นั่นนางมันนั่น
ไปปลาเข็ง ปลากระเดือก ปลาดุกมันอยู่ในหลุมบน หลายตัวโอ้
เก่ง
ปลาเข็ง ถือแข็งหลังมันปักหลังปักมือ เป็นกวางนี่ตื่นนี่ เข็งเข็งเข็ง อู้เห็นแต่หัว สั้นสองรอบด้วยอันนี้อย่างโอ้ยปลาดุก
ดุก
น่ากลัวน่ากลัว
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่มาก
นี่
โอ้
มันหมดต้องตัวสามตัว
สามตัว ว่าเขาอยากได้วิ่ง
เอาไหม
เอา ไปยืมน้ำหมีแดงมากันเลยเนาะ บ่ได้เอาวิ่งมานำกับพี่น้อง ใส่มือวิดเอานี่ดิ เดี๋ยวรอแห้งกันเดี๋ยว ส่วนลงไปจับเนาะปลาเป็นขวานอยู่บวกนั่นแหละครับ ไอ้ก้อนพุ่นน่ะหมูมาหาเต็มใส่ลายอยู่พุ่น <laughs> มากินน้ำ
อยู่น้ำค่ะ
โอ้ย นางลายสายมา
ดูติดกลัว
ดุกดิก ไม่เคยเห็นงัวบ่ดุกดิก งามนะพี่น้องเนาะสีเดียวกันเบิดเลยทั้งฝูง เจ้าของคนเดียวบ่ครับนี่เนาะ ตัวละหลายบาทอยู่นี่ บ่ได้มีงัวหลายๆนี่เว้ย รวยพี่น้อง แต่ว่าก็ อันนี้เนาะก็ต้องได้เลี้ยงได้หยังนั่นแหละคนเลี้ยงงัวเขาเจ้าก็สิเข้าใจ หาเฟี้ยงหาหญ้าพี่น้องยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อันนี้สำบายแหน่ยามมันแล้วข้าวแล้วนาก็นี่แหละ ปล่อยงัวแล้วก็เลี้ยงนำ <laughs> เอาจั่งซั้นเลยบ่อ้าย
มันกล้องตรงนี้ต้องมาเล่น
เออ
นั่น
<laughs> อ๋อปลามันเขียนกันอยู่หั่น
นี่ มันโม่ขนาด
เอาที่เจ้าสำบายใจ
มันไหลมากองนี้หมดแล้ว
เออ ให้อ้ายเลาวิดให้ก่อนพี่น้องอัน วิ่งก็บ่ได้เอามานะครับวิ่งก็ลืมไว้เรือนพู้น นี่แหละก็ค่อยๆวิดน้ำออกโอ้เป็นกองๆเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ
นี่ปลาดุกไอ้ตัวนึงต้น
โอ้ย ว่าแต่บ่มีหลายจะเบิ่งอ้ายเอ้ยปลา
กองตรงนี้
เออ ตอนแรกก็แต่บ่มีปลาเนาะ
มัน มันใจกวนกันมันไป
โอ้ยบ่ทันตายเด้อนั่นเอามาเอามา มาใส่ถังพี่ นี่ นี่พี่น้อง
มันใต้โคนมันยังมีอีก
พี่อันปลาดุกตัวนี้มันอยู่ในนี่สามตัวเมื่อกี้นี่ บ่ทันกล้าจับเพราะว่าตั้งวังหันน้ำมันหลายเนาะ ก็ได้วิดๆออกเบิ่งก่อน คนเลยจังมาเบิ่งนำกันอุ้ยปลาเข็งตัวบักใหญ่เลย
ปลาดุกก็มีนะ
พุ่นน่ะแตกสวดสวดอยู่ปลาหยังเป็นปลาหยังล่ะนะ โอ้โห
เต็มเต็มเม็ด เดี๋ยวบินด้วย
แล้วต้นมะขันด้านบนท่าอ้ายเลา ให้เทียยังหลงเหลืออยู่ฝั่งทางพี่
มันใต้โคลน
อือฮึ ให้แต่เอา อันนั้นปลากระเดือด
นั่นน่ะ
ให้แต่ไต่โคนมาท่านเบิดอ้ายเล่มท่าอ้ายแล้วกัน
นี่นี่นี่ปลาดุก
ฮะโอ้เป็นกองๆอยู่โอ้พี่ นี่อยู่อ้าย ปลาเข็งปลากระเดือด ตามอ้ายเราสาน้ำเดียวอุ้ย
เต็มเลยจ้ะ
ทางในปลาหยังปลาดุกบ่นี่
กลัวที่ปลาดุกนี่
จานด้วยกัน กระเดือดอะไร เอาไม่ใช่แล้ว เอานี่ ปลาเข็งครับนี่ เห็นบ่ล่ะพี่น้องจนทั้งถือทั้งถ่าย
โอ้ น่าตอน
หือ
มันติด
หมอลำบ่จอยอยู่ไกลๆก่อนแล้วก็ย้านแต่อั่น ติดลิขสิทธิ์เขาเวลามีเพลงมีหยังมาพี่น้อง มันก็ติดอีหลีเดะครับถึงแม้ว่าเพลงอยู่เขาเจ้าเปิดอยู่ไกลไกล มันก็เข้ามาฮอดเราจั่งซี้เราก็ได้ลบ อันคลิปออกเนาะ
เป็นไฟ
คลิปที่ถ่ายมาก็ใช้บ่ได้เลย ถ่ายฟรีอะพี่น้อง คลิปใช้ไม่ได้เลย
ตกตกตก
อ่ะเดี๋ยวรอจับเทื่อเดียวแล้วเนาะครับเนาะย้านกล้องสั่นย้านพี่น้องแนมบ่เห็น โอ้
จะกินตัวใหญ่ตัวนี้
มากองอยู่นี่เบิดเลย
ตัวนั้นตัวใหญ่มันมุดใจเนาะ
อืม